กลับเข้าสู่ Hey Station ครับนิกกี้
ครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะว่าแขกรับเชิญที่ทุกท่านจะเห็นเนี่ยนะครับเขาคือสาวที่น่ารักมาก
ครับ ถูกต้อง
ปกติบนโลกมนุษย์เนี่ยจะไม่ค่อยเจอเขาเพราะเขาเปรียบเสมือนนางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์
ฮะ นี่ วันนี้คุณเตรียมมาพร้อมเหลือเกิน นะฮะ
ผมพูดจากใจผม
แน่นอนนะครับเธอคนนี้นะครับผ่านการประกวดมานะฮะแล้วก็มีความสามารถทั้งด้านร้องทั้งด้านเต้นเลยวันนี้เธอกลับมาในลุคใหม่นะครับน่าดูและชื่นชมขนาดไหนครับตบมือต้อนรับด้วยนะครับน้องโบสาวิตรี
ครับ อืม
You insane นี่เธอเป็นบ้าหรือไง Are you okay เคยเจอกันไหมเท่าไร No way no way สนิทกันแล้วหรือไงอย่าคิดง่ายก่อน Hey boy ขอฉันกลับบ้านไป
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่โบสวัสดีครับ
สดใสไฉไลมากนะฮะขอต้อนรับอย่างเป็นทางการด้วยนะครับน้องโบสาวิตรีครับผม
<laughs> ใช่ไร
ผมบอกไว้ก่อนวันนี้ ในรายการเราเนี่ยนะฮะพี่โบเนี่ย
ครับ ทำไม
เปรียบเสมือนแชมพู
แชมพู
ยังไงยังไง
พี่ทำให้ผมมีชีวิตชีวามากเลยวันนี้
เออ
<laughs> นี่ นี่นี่เหรอมุกที่แกเตรียมมา
พี่เดียวผมบอกแล้วว่ามุกนี้ไม่ผ่านพี่มาบังคับผมเล่นทำไมเนี่ยโถเอ้ย
นี่ ไม่อะไรเดี๋ยวให้ให้คนนี้ตัดสินใจมุกนี้โอเคไหมถ้าสำหรับหนุ่มๆจะมาคุยกับน้องโบเนี่ย
ไม่เป็นไรอย่าพูดเลยพี่โบ
อาจจะงงสักวินาทีนึงแต่พี่ช่วยขำนะ ตลกมากเลยนิกกี้
<laughs> บอกแล้วอย่าซ้อมอย่าเตรียม
ทรยศผมเดี่ยวสุริยนต์
ผมทำอะไรผมบอกแล้วว่าคุณอย่าเล่นนะฮะน้องโบครับเป็นไงบ้าง
ค่ะก็สบายดีค่ะสบายดี
นะฮะส สบายดีสบายดีเพราะว่าเคยเคยร่วมงานกันนะฮะเมื่อ
ใช
ครับ
ประมาณสองปีที่แล้ว
่
ครับ
นะครับดูมาสดใสกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
อืม
มากๆเลย
จริงเหรอใช่
นะฮะเออ ลุคลุคลุคนี้เป็นลุคใหม่ด้วย
ครับ
นะครับในอัลบั้มใหม่นะฮะ
ใหม่มาก
เซ็กซี่ขึ้นนะพี่โบ
ใครเป็น
นิดนึงไม่ได้ตั้งใจจะเซ็กซี่แต่ด้วยความที่เราโตขึ้นเพลงเราโตขึ้นเนื้อหาโตขึ้นแล้วก็
ครับ อืม
ครับผม
แล้วก็อาจจะเป็นด้วยเสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่มากับ เอ็ม วี มันอาจจะดู
อ่า
ครับ
ให้ดูทะมัดทะแมงเหมาะกับการเต้นมากกว่า
อืม
ครับ
อะไรอย่าง
ครับผม
ผมคือจะเน้นลายการเต้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นี้ค่ะ ใช
ครับ
่ค่ะ
โชว์ความแข็งแรงนั่นเองเพลงเมื่อสักครู่นี้แนะนำ
ใช่
ชื่อว่าเพลงอะไรฮะ
หน่อยฮะ
ชื่อว่าเพลง Are You Insane ค่ะ
Are You Insane
Are you insane
หรือแปลง่ายๆว่าบ้าป่ะ
เอ่อคุณบ้าเปล่าเสียสติหรือ
บ้าป่ะ
บ้าป่ะ
เปล่า
ครับ
เออ
ใช่ไหมต้องการจะสื่อสารอะไรกับสุภาพบุรุษ
จริงๆไม่ได้ถามหลอกด่าว่าแบบบ้าหรือเปล่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกจะมาอะไรเยอะแยะมากมายกับฉัน
อ่
อ่าทำไมทำไม
แบบอะไรอย่างงี้
า
คือผู้ชายมันจะมาอะไรยังไงกับพี่ฮะ สมมติสมมติสมมติ
คือ ส่วนใหญ่ก็จะ
อ่ะสมมติแบบวันแรกเจอกันอะไรอย่าง
ครับ
อืม
งี้ก็แบบยังไม่ทันรู้จักนิสัยเลยแบบเห็นข้างนอกอาจจะดูเราเป็นสาวมั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
อ่า ครับ
ครับ
แบบคิดว่าเฮ้ยแบบ แบบว่า
ยิงชัวร์เลย
ไม่อาจจะมาคิดว่าแบบว่าขอเบอร์เลยก็ได้แล้วเหรออะไรอย่างงี้ก็แบบ
อ๋อนึกว่า
อ๋อ
ไม่ไม่เออใช่
ง่ายๆชิวๆคุณบ้าเปล่าฉันเป็นสุภาพสตรีไทยนะ
ถูก
ไม่ได้
หรือไม่อีกแบบนึงก็คือเข้ามาแล้วก็จะเล่นมุกแชมพงแชมพู
ต้อง
<laughs> อะไรเงี้ยมุกแป๊กไปเรื่อยให้สาวๆสนใจอย่างเงี้ยนะฮะ
จริงๆเมื่อกี้กะจะพูดแล้วค่ะแต่เกรงใจน้อง
<laughs> เอาไม่ต้องเกรงใจเลย
เหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกเลยเหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกเลยแต่พี่โบน่ารักขึ้นจริงๆแล้วก็สวยขึ้นตลอด
น่ารักน่ารัก ครับผม
เคยเจอเขาเมื่อสองปีที่แล้วก็สวยตอนนี้ก็สวยขึ้น
อ่า คุณมาท่าเวลาเดียวกับผมได้ไง
เออ
<laughs> อย่ามาตลอดขี้เก๊กตลอด
<laughs> พูดถึงผลงานตอนนี้หน่อย
ครับ
นอกจากเพลงแล้วผมผมเห็นพี่โบมีผลงานเยอะแยะเลยใช่ไหมครับตอนนี้ผลงานพี่มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีละครค่ะกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะเกมร้ายเกมรักน่าจะ
อืม
จะได้ชมช่วงตุลานี้ละค่ะ
ครับผมนะครับเป็นคนที่
ครับ
acting กับละครเก่งมากๆด้วยนะครับอืมย้อนกลับมาเรื่องเพลงนิดนึงกันแล้วกันนะฮะนี่เป็นเป็นเป็นซิงเกิลแรกนะครับซิงเกิลต่อไปจะออกมาประมาณไหนเป็นเพลงเร็วเร็วต่อเนื่องให้ได้เต้นกันหรือว่าจะเป็นเพลงช้าซึ้งๆบ้าง
เฮ้ย ค่ะ เอ่อ ตอนนี้กำลังกำลังกำลังดูอยู่ค่ะ แล้วก็กำลังคุยอยู่ว่าจะไป direction ไหนดี เพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบก็ต้องดู
ครับ
feedback ของเพลงนี้ด้วยว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม
ค่ะก็เลย ขอรอดูอีกนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังคุยกำลังดำเนินเรื่องกับเพลงที่สองอยู่เฉยๆค่ะ
ครับผมนะฮะหวังว่าคงจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่จากน้องโบเรื่อยๆแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
เป็นการพัฒนาการที่ดีไปเรื่อยๆ
ได้
นะจ๊ะ
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่โบมาเมื่อกี้ผมเล่นมุกแป๊กไปแล้วผมขอแก้ตัว
<laughs> โอเคโอเค
นะครับผมพี่โบแต่ว่าก่อนอื่นนอกจากแก้ตัวเดี๋ยวผมให้พี่โบบอกถึงการดาวน์โหลดเพลง
อ่า
Are You Insane ของพี่หน่อย
อ่า
ถูกต้องค่ะ ขอขายของนิดนึงนะคะเออยังไงก็ขอฝากเพลง
ครับผม
Are You Insane ด้วยนะคะ กับ True อ่าที่โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะ
ครับยังไงชาวเพลงก็เข้าไปโหลดกันเยอะๆนะครับผม
ครับผมครับ ได้เลยเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องงานเรื่องอะไรได้หมดเลยไหมฮะ
ใช่ ก็เรื่องงานนี้ดูได้ที่ โบคลับไฟว์ ดอท คอม ค่ะ หรือว่าตาม Twitter โบก็ได้
อืม
โบ เอ เอฟ ห้า นะคะ B E A U A F แล้วก็เลขห้า
เดี๋ยวจะไป follow
โอเค ได้เลยครับผมอ้าวแก้ตัวถึงเวลาแก้ตัวคุณแล้วฮะ
เออ มาเลยมาเลย
เดี๋ยวผมพาไปแก้ตัวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่โบเนี่ยนะฮะไปทานข้าว
ได้
รับรองวันนี้สวีทแน่นอนช่วงนี้ฮะอิ่มจังตังอยู่ครบครับ
อิ่มจัง ตังอยู่ครับ
เอาละครับช่วงนี้อิ่มตังจังอิ่มจัง
อะไร
พลาดอีกแล้ว
ทำไมลิ้นรัวทำไมลิ้นรัวทำไม
เอ็มจัง เอ็มจังตังอยู่ครับ
อิ่มอิ่มอิ่มจังตังอยู่ครบ
ลิ้นรัวโถเอ้ยพี่เดี่ยว
นะฮะเนี่ยเวลามีสาวๆมาแบบนี้นะครับเราสองคนก็จะไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่ <laughs> วันนี้ครับได้รับเกียรติจากร้านอาหารเทอร์เรสหกสิบเอ็ดครับผม ร้านอาหารนี้ผมไม่เคยทานมาแล้วอร่อยมากนะครับอยู่บริเวณรามอินทรานะครับเดี๋ยวบอกรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีน้องโบสามารถรับประทานได้เลยในระหว่างที่พี่พูดนะครับสวีทกันไปได้
ครับน่าทาน ครับ ครับ ได้เลยครับพี่โบ พี่โบจะทานอะไรก็ได้นะครับ
เรื่องไม่ถูกเลยอ่ะ
นะฮะ
ก็นี่ครับช้อนส้อมครับพี่โบได้เลย
ขอเมนูแรกครับเชิญเข้ามาใกล้ๆนะฮะนี่
อุ้ย อุ้ยช่วยพาหน่อยน่าเกลียดกินคนเดียว
เมนูแรกอันนี้เป็นออเดิร์ฟเท่านั้นเองครับน้องโบนิกกี้นะครับคุณผู้ชมด้วยนะครับอันนี้เรียกว่าออเดิร์ฟเย็นนะครับออเดิร์ฟเนี่ยเรียกได้ว่า
นี่ ครับ
อยากทานสดๆนะครับทานแล้วอิ่มได้เลยคือจะมีลิ้นเป็ดนะฮะอันนี้ลิ้นลิ้นเป็ดเซี่ยงไฮ้
เออพี่โบทานเลย ทานทาน
นะครับต่อเนื่องด้วยแมงกะพรุนน้ำมันงา
ครับ อ่า
ไก่แช่เหล้า
เออ
และเนื้อน่องลายซอสกระเทียม
ผมชอบมากนะน่องลาย
ทุกอย่างพรีเมียมครับอันนี้
ครับ
จิ้มกินได้ขอสักอันหนึ่งใครที่ชอบแบบไหน
อ่า เดี๋ยวผมจะป้อนให้พี่โบ
ได้
สับปะรด
<laughs>
ขอบใจนะ
คุณโบเล็งอะไรไว้
อาหารมีเยอะแยะแกจะป้อนฉันสับปะรดเดี๋ยวก็จิ้มตาบอดเลยนี่
เออ นี่เลยคุณโบผม
อ่า
แมงกะพรุนดีกว่านะฮะอ่า
นี่
โอ๊ยขอบคุณ
นะครับ
นี่
ค่ะ
ครับผม
อ่าถัดมาพี่เดียว
มา
อ่าต่อไปต่อไปต่อไป
เป็นแขกรับเชิญที่ทานได้น่าเกลียดที่สุดเลย
เกลียดเกลียดอะไรวะเนี่ย
นี่ต่อไปพี่เดียวนี่ขาหมูเยอรมัน
ต่อไปนะครับอันนี้เป็นขาหมูเยอรมันนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการอ้วนสามารถทานได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาเข้าไปอบก่อนเพื่อเป็นการรีดไขมันออกก่อนรอบแรกแล้วนำมาทอดจะได้กรอบอร่อยแบบนี้นะครับน่ารับประทานมากต่อมานะครับเป็นสปาเกตตี้กุ้งย่างใคร
เพราะอะไรครับ อืม
อืม
ชอบเมนูเส้นนะครับรับประทานได้เลยเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังกระเทียมด้วยอร่อยอร่อยจริงๆ
ครับ
ต่อมานะครับอันนี้เป็นทะเลเดือดฮะ
อ่า
ไม่เดือดได้ไงครับมีทุกอย่างครบเลยกุ้งหอยปูปลาเต็มที่เลยนะครับอัดเนื้อแน่นๆแบบนี้
หมึกไข่ด้วย
เดือดเดือดจริงๆค่ะเหงื่อแตกเลย
เดือดจริงๆนะครับต่อมาอันนี้นะครับเป็นเป็ดกีตาร์หั่นมาแล้วรับประทานได้ง่ายๆแค่เพียงจิ้มเข้าปากเท่านั้น
เดือดเลยนี่ ครับ
อืมอร่อยอร่อยมากนะครับต่อมานิดนึงนะครับเป็นปลากระพงวังหลังโอ้โหอันนี้เมนู
อืม
วางหลังไม่ได้ผมอยากทางวังนี้
นี้อร่อย วันนี้อะไรเราจะบ้าเหรอเป็นเขตเป็นชื่อเขต
อ๋อ
นะครับนั่นเป็นคงจริงแล้วไอ้นี่นี่ต่อมานะครับชอบเมนูต้มยำนะครับขอเป็นต้มยำปลาบึกมะพร้าวอ่อน
นี
อ่าอัน่นี้ไม่ต้องกลัวปลาบึกที่ที่เขาจะสูญพันธุ์กันแล้วนะฮะเพราะตอนนี้มีการเลี้ยงแล้วนะครับขยายพันธุ์สามารถรับประทานได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ของหวานครับคุณเดี่ยวสุริยนต์
แล้วก็ของหวานนะครับคิดว่ามีเค้กอะไรที่คุณอยากทานที่นี่มีให้หมดเลือกรับประทานเอาเองอ่
ว้าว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 
ครับ
า
แจกเลยวันนี้นะฮะเราแจก gift voucher ห้าร้อยบาทสิบรางวัล
ครับผม โอเค
ศูนย์ สอง หก หก เก้า แปด สอง เก้า สี่นะครับหรือว่าใครอยากไปทานนะฮะร้านเทเรสหกสิบเอ็ดนะครับอยู่ถนนรามอินทราคันนายาวนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็เดี๋ยวขึ้นให้นะครับร้านนี้นะฮะรับจัดเลี้ยงนะฮะมีห้องคาราโอเกะให้ด้วย
ครับ นะฮะ ถูกต้องครับผม
เดี๋ยววันเกิดผมเนี่ยผมจะจัดเลี้ยงใหญ่เลยเทเรสหกสิบเอ็ด
เอาเฮ้ยจริงนะผู้จัดการก็มานะ
แล้วก็แล้วก็ไปร้องคาราโอเกะ Are you
เออ
ได้ครับ
insane
Are You Insane ของพี่โบเลยแหละอ่า
ได้เลยขอบคุณด้วยนะครับกับเทอร์เรสหกสิบเอ็ดครับผม
ครับนอกจาก Are You Insane เดี๋ยวผมจะร้องเพลงนี้ด้วย
เพลงอะไรฮะ
มองเขาเผื่อเอาไว้ของ โอ ไอซีเมื่อก่อน
เฮ้ยเพลงนี้ดัง
ดังมาก
มีดาวน์โหลดได้ส่วนแบ่งกัน สามพัน สามพัน บาท
อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าพี่โบจะเล่นเกมกับเรา
นะฮะ ถูกต้องนะฮะ
ตอนนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพันธ์สุวรรณการนะครับ
ได้ ครับผม
ชื่อเพลงว่าเวลาส่วนตัวดูกันเลยครับ
เฮเศรษฐีทั่วไทย
ถึงช่วงเฮเศรษฐีทั่วไทยแล้วนะครับเอาเฮ
อันแน่อันแน่อันแน่
หยอด
ขอนิดนึง
พี่พี่เดี๋ยวพี่ทุเรศมากเลย โอ้โห
อะไรวะ
โอ้โห
นี่เนียนหน่อยก็ไม่ได้เหรอ
ทุเรศมาก
แล้วก็ หันไปเกี่ยวอะไรด้วยนะ
เออโห
เกี่ยวของเกี่ยวด้วยโอเคครับเกมวันนี้เดี๋ยวให้น้องผมเนี่ยนิกกี้เนี่ยแข่งกับน้องโบเลย
ได้
นะพี่ไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละไม่ยุ่งเลย
ได้ดีดี
นะครับเป็นเกมจ้องตานะครับอ่าใครที่กระพริบตาหรือหลบสายตาก่อนนี่ถือว่าแพ้ไป
ครับผม อ่า
นะครับรับสองสายท้ายด้วยนะครับว่าใครเป็นฝ่ายชนะนะครับศูนย์ สอง หก หก เก้า แปด สอง เก้า สี่ครับผมโชว์เข้ามา
สายแรกคุณอาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอาครับคิดว่าเกมจ้องตานี้ใครจะชนะครับระหว่างน้องโบและน้องนิกกี้
เรียกพี่โบค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอภัยให้
ถูกแล้ว
อภัยให้
ถูกแล้วนะลูกน้องโบถูกแล้วสายสองนะครับลูกน้ำสวัสดีครับ
ครับลูกน้ำต้องคู่กับพี่นิกกี้นะ
ลูกน้ำ เอาลูกน้ำ อ๋อเหลือคนสุดท้ายแล้วโอเคได้เลยนะครับมา
ได้มา
เตรียมตัวให้ดีนะครับวิธีการนะครับผมจะให้ทั้งคู่นะครับหลับตาก่อน
ครับผม
นะครับเพื่อไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะ
ได้พี่โบอย่าเขินผมนะครับ อย่าเขินผมนะครับอ่า
เดี๋ยวผมจะดูคน
อย่าเขินผมนะ
นะฮะพอผมนับหนึ่ง สอง สามปุ๊บ ภายในเวลาสามสิบวินาทีนะครับลืมตาจ้องกันเลย
ได้
นะฮะถ้าใครหลับตาหรือกระพริบ
เดี๋ยว
แพ้เลยนะ
จ้องตาจะท้องไหมอ่ะ
คนไม่ใช่ประกัด
ไม่ใช่ประกาศสิ
แหม
และที่พูดแบบนี้ที่พูดแบบนี้นี่ชอบหรือไม่ชอบ
ขอเล่นมั่ง
คุณเดียวสุริยนต์เราจะได้เล่นเกมกันหรือเปล่า
ครับผม ได้เล่นครับผม คุณแหมคุณนี่อยากจ้องตาเหลือเกินนะ
มา
สามสิบวินาทีนะครับเชียร์กันด้วยนะครับหลับตาครับ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มเอาละครับตอนนี้แบ่งมาสองเฟรมนะครับจ้องตาแล้วนะครับตอนนี้แหมน้องกูนิกกี้นะครับใช้ตาจิกตาจิกตาจิกนะครับน้องโบนี่เอาตาโตเข้าขมนะแหมนิกกี้จิกจิกใหญ่เลยจิกเป็นไก่เลยกุ๊ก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 
ทำไมทำไมน้ำตามามันน้ำตามาน้ำตามา
อัน อันน่ะบีบรับกันด้วย
ผมยอมรับผมสู้ไม่ได้จริงๆผมสู้ไม่ได้จริงๆความความสวยแยงตาผมผมแพ้ผมแพ้
โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ทำไมคุณยอมแพ้เหรอ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับดังนั้นฝ่ายที่ชนะไปก็คือน้องน้องอายนะครับเปิดแผ่นป้ายกับพวกเรา
ครับอ่าเนาะ
ขอเชิญน้องโบครับ
ครับคุณอายนะฮะเขาเราเปิดป้ายนะครับแผ่นป้ายของเรานะฮะเริ่มต้นจากนมถั่วเหลืองเล็กตาซอย
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ครับ
สาหร่ายเท่าแก่น้อย
Scott Pure
โออิชิกรีนที
ซุปเปอร์กาแฟสูตรผสมอารมณ์ดีครับ
แอดไวท์แหล่งรวมไอที
เจลล้างหน้าแผ่น anti-comedone สูตร oil control นะครับแผ่นป้ายไหนดีครับน้องอายขอให้ได้ สามพัน
เลือกเลยครับ
เลือกแอดไวซ์ค่ะ
แอดไว้นะครับ สามพันสามพันสามพัน
สามพันสามพันสามพัน
ไอ้ยา
เจ็บไหม
กระแทกคอ
สามพันบา
เอ้ยได้จริงด้วยสุดยอดเลย
ท เฉลยป้ายหน่อย
ได้มาด้วยเลือดของพี่เลย
นานๆเจอทีนะ
ฮะ
มาแลกตาซอยครับ
ได้เลยแลกตะซอยนะครับ
สองพันนะครับ
โอเค ใช้ผักก็พอนะ
ฮอนด้าสกูปี้ไอ
ปึ๊บ
หนึ่งพันเท่าแก่น้อยครับ
ครับ
แฮล
อ่า
สกอตเพียเร่ สองพันครับโออิชิกรีนทีครับ
แป๊บ
gift voucher จากลอฟนะครับ หนึ่งพันซุปเปอร์กาแฟ
ปึ๊บ
หนึ่งพัน แล้วก็แพน anti-comedone oil control ครับ
ปึ๊บ
หนึ่งพัน บาท
เน่ โอ้
มาเดี๋ยวเชิญพี่โบตรงนี้หน่อย
โชคดีมากเลยนะครับยินดีด้วย
เอส เอ็ม เอส มือไวได้เฮ by แลคตาซอยนะครับเบอร์ที่ได้ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม สอง หนึ่ง เจ็ด เฮเฮครับ
ครับผมนะครับเฮยกบ้านนะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า ห้า สอง สองเฮเฮยินดีด้วยนะครับ
ครับ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเท่าที่จัดรายการมานะครับเดี๋ยวให้พี่โบฝากผลงานหน่อยกับชาว
happy มาก happy มาก ครับผม
Hey Station เอาเต็มที่เลยครับพี่
ฮะ
ค่ะยังไงโบก็ขอฝากเพลง Are You Insane ด้วยนะคะเอออย่าลืมไปฟังกันได้ที่
อือฮึ
true music dot com แล้วก็ขอฝาก เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอฝากละครเรื่องเกมร้ายเกมรักด้วยค่ะ
ถูกต้อง นี่ผลงานทั้งหมดของเธอนะครับเอาตอนนี้น้องโบนี่เป็นในฐานะของสุภาพสตรีดีกว่า
ครับ
นะครับเดือนนี้จะถึงวัน
ค่ะ
วันแม่แล้ว
แม่แล้วด้วยนะครับฝากวัยรุ่นหน่อยเนาะ
อืม ค่ะ ยังไงนะคะวันแม่นี้นะคะ ก็ขอให้ลูกๆทุกคนอย่างน้อยไปกราบเท้าขอบคุณคุณแม่ที่ให้ชีวิตเรามานะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันแม่ที่เราจะต้องทำตัวเป็นเด็กดีนะคะ แต่ว่าทำตัวเป็นคนดีของคุณแม่ให้ทุกวันให้คุณแม่ได้ชื่นใจทุกวันดีกว่าค่ะ
ครับ นี
นี่
นะฮะทั้งเก่งทั้งน่ารักแบบนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพ
่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ร่างกายแข็งแรงนะฮะขอบคุณมากครับผม
ครับ ฝากพี่โบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาว Hey Station ด้วยนะครับ
ครับผมไม่ไม่เคยฝากใครเท่านี้มาก่อน
<laughs> อ่าพรุ่งนี้โปเตโต้มาแล้วก็นันเน็กนิกกี้พี่เดี่ยวมาจัดรายการด้วย
นะครับ อ่าฮะ ถูกต้องนะครับเจอกันใหม่นะฮะในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับวันนี้เฮลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เดี่ยวเอาเอาคู่ถ่ายรูปถ่ายรูป